สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงโชคลาภวาสนาโอกาสและข้อแนะนำแนวทางชีวิตมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้จะมีโอกาสใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านยังมีจุดที่ยังต้องรับผิดชอบและควรระมัดระวังนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ The World The World คือโอกาสบรรยากาศใหม่ๆสำหรับพี่น้องชาววันอาทิตย์การงานจะดีขึ้นจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่ไม่ดีให้ก้าวไปสู่ความมั่นคงได้นะครับสำหรับท่านที่รอคอยงานมีโอกาสที่จะได้งานทำมีความรุ่งเรืองมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับเส้นทางของการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นมีโอกาสรับเงินมีโอกาสที่จะได้พลิกสถานการณ์ของการเงินได้ดีขึ้นนะครับรวมทั้งโอกาสใหม่ๆชีวิตใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นแปดดาบนะครับ จากจุดที่ดีนะครับเรามาดูว่าส่วนที่เป็นอุปสรรค ภาระหน้าที่ข้อผูกมัดที่ยังต้องรับผิดชอบสำหรับพี่น้องชาววันอาทิตย์ยังมีนะครับไม่ว่าท่านจะรู้สึกว่าไม่ดีเท่าไหร่นักอยากจะเปลี่ยนแปลงภาระตรงนั้นหน้าที่ตรงนั้นแต่ยังต้องรับผิดชอบอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ยังต้องมีสิ่งที่จะต้องจัดการสะสางอยู่นะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับเป็นราชาไม้เท้าการงานโดดเด่นมั่นคงขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับมีเดวิลนะครับมีโชคลาภแต่ว่าปัญหาที่อาจจะตามมาด้วยนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรในวันนี้ต้องรับผิดชอบต้องดูแลดีๆต้องจัดการบริหารด้วยความไม่ประมาทนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของคนมีปัญหาบางอย่างที่ยังต้องจัดการสะสางไม่ว่าจะเรื่องของการงานภาระต่างๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้มีแนวโน้มที่ท่านจะเปลี่ยนแปลงวิกฤตทั้งหลายทั้งปวงเป็นโอกาสใหม่ๆการงานการเงินทิศทางแนวทางชีวิตจะดีขึ้นความรักจะดีขึ้นนะครับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีนะครับขอให้วันนี้ดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทแล้วโอกาสก็จะเป็นของท่านนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้การขยายโอกาสในเรื่องของการงานมีเข้ามานะครับรวมทั้งโอกาสที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยส่วนรายละเอียดต่างๆหรือว่าข้อที่ควรระวังมีอะไรบ้างเรามาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นห้าถ้วยห้าถ้วยคือเรื่องของความรู้สึกอารมณ์และความรักนะครับในช่วงนี้ยังไม่ค่อยสดใสไม่แจ่มใสเท่าไหร่นักนะครับสิ่งที่รอคอยเกี่ยวกับความรักไม่เต็มที่ตามที่ท่านปรารถนาและต้องการนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นแปดไม้เท้าเรื่องของการงานนะครับวันนี้ชาววันจันทร์ขยายงานสร้างโอกาสใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับขยายได้พื้นที่ต่างๆเปิดกว้างขึ้นมานะครับรวมทั้งงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะครับเติบโตและก็เปลี่ยนแปลงโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับบางคนยังมีโชคดีๆเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์มีโอกาสที่จะได้บ้านได้ที่ดินจัดการปัญหาต่างๆเหล่านี้ผ่านพ้นไปได้ครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามเป็นราชินี ไม้เท้านะครับการงานโดดเด่นมั่นคงขึ้นนะครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามนะครับท่านยังมีโอกาสใหม่ๆการซื้อการขายการที่จะทำเจรจาตกลงต่างๆก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่วันนี้ดีเยี่ยมนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับมีแฮงแมนอยู่ในช่วงนี้ด้วยนะครับแม้ว่าดวงดีจุดเด่นอยู่ที่การงานนะครับแต่ว่าอาจจะจุดมีปัญหานะครับมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตบางด้านบางอย่างเข้ามาอย่างรวดเร็วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันจันทร์ควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้การงานโดดเด่นขึ้นมาโดยเฉพาะการงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะครับมีความเป็นไปได้นะครับที่ท่านจะได้จัดการบริหารอสังหาหรือมาได้มาจัดการทำให้มันมีคุณค่ามีมูลค่ามากขึ้นนะครับการเพิ่มโอกาสทางด้านของการงานวันนี้ก็จะดีขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่มีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับแต่ประเด็นของความรักยังมีปัญหานะครับรวมทั้งอาจจะมีเหตุการณ์มีสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามาในวงจรชีวิตของท่านอย่างรวดเร็วด้วยนะครับก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทใจเย็นๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไข รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างน่าทึ่งน่าอัศจรรย์นะครับแต่ในขณะเดียวกันยังมีเหรียญอีกด้านหนึ่งที่จะกลับตาลปัตรอย่างรวดเร็วด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววัน อังคารจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ Wheel of Fortune นะครับกงล้อของโชคลาภกงล้อของการเปลี่ยนแปลงชีวิตกงล้อของทรัพย์สมบัติ มีโอกาสที่จะหมุนเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตพลิกชีวิตของชาววันอังคารได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับใครที่รอคอยโอกาสต่างๆจะสมหวังนะครับการงานจะดีขึ้นการเงินดีมากๆด้วยนะครับชีวิตเปลี่ยนอย่างรวดเร็วครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นสามไม้เท้านะครับเรื่องของโอกาสทางด้านการงานการเงินความรักนะครับดีขึ้นการงานก็จะมีการทำสัญญามีข้อตกลงมีการเจรจาใหม่ๆนะครับหรือไม่ก็จะเป็นการเดินหน้าต่อไปสร้างโอกาสให้กับตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือก็จะมีอาชีพเสริมที่เติมเข้ามาเพิ่มเข้ามาในช่วงเวลานี้รวมทั้งการเดินทางเพื่อการศึกษาเรียนต่อด้วยก็มีโอกาสดีนะครับการเงินเริ่มมีเงินหมุนเข้ามามีค่าจัดการมีการบริหารมีกำไรต่างๆที่เติมเต็มเข้ามาในช่วงเวลานี้รวมทั้งเงินลงทุนใหม่ๆด้วยนะครับความรักอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน อังคารครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องชาววันอังคารเป็นเจ็ดเหรียญนะครับวันนี้การเงินนะครับมีการบริหารการจัดการที่ดีวางแผนดีๆแล้วโอกาสของความสำเร็จก็จะมั่นคงต่อไปครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น Tower นะครับดวงดีมีจุดเด่นมีจุดเปลี่ยนมีจุดพลิกสถานการณ์ดีๆแต่ว่าอาจจะมีจุดพลิกอีกด้านหนึ่งคือเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่เราไม่รู้ตัวอาจจะเกิดขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันอังคารนะครับวันนี้ดวงเด่นแต่ว่าต้องระวังเหตุการณ์บางอย่างที่เราไม่คาดคิดด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารครับวันนี้ดวงดีเรื่องของการงานการเงินชีวิตดีขึ้นเปลี่ยนแปลงใต้พลิกสถานการณ์วิกฤตทั้งหลายทั้งปวงให้ดีขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับงานก็จะเติบโตมั่นคงขึ้นมีการทำสัญญามีการเจรจามีงานใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับเรื่องของการเงินวันนี้รับเงินค่อนข้างที่จะเยอะมากเป็นพิเศษนะครับแต่จุดที่ควรระวังคือเรื่องของเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่เราไม่คาดคิดเป็นต้นว่าเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องชาววันอังคารด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับชีวิตค่อยๆเดินหน้าต่อไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมีแนวโน้มมีโอกาสใหม่ๆแก้ไขปัญหาได้คลี่คลายปัญหาได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือหกดาบหกดาบคือการคลี่คลายปัญหานะครับพี่น้องชาววันพุธอาจจะเจออุปสรรคเจอความยุ่งยากลำบากใจชีวิตมันมีแต่อุปสรรคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความรักทิศทางชีวิตนะครับเริ่มดีขึ้นโอกาสใหม่ๆก็จะหมุนเข้ามาคลี่คลายปัญหาได้มีงานใหม่ๆเข้ามาด้วยบางคนเปลี่ยนแปลงงานคนที่รอคอยงานอยู่มีโอกาสที่จะได้งานทำนะครับเรื่องของการเงินวันนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะครับจะมีเงินหมุนเข้ามาตลอดเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาของการเงินได้ความรักก็เริ่มดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่รอคอยความรักครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นเด็กถือเหรียญนะครับเรื่องของการเงินที่เชื่อมโยงถึงลูกน้องลูกหลานบริวารนะครับเติมเต็มเข้ามาในช่วงเวลานี้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นหนึ่งเหรียญโอกาสการเงินเริ่มดีขึ้นจะมีเส้นทางของการเงินที่มีสถานะที่มีความเคลื่อนไหวดีขึ้นเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับถึงจะยังไม่เยอะไม่มากแต่ว่าโอกาสของการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับมาดูว่าเป็นอะไรครับเป็นมูลนะครับ เรื่องของโชคลาภวันนี้ยังไม่สดใสเท่าไหร่นักนะครับยังไม่แจ่มใสเท่าที่ควรนะครับก็ต้องอดทนรอคอยสิ่งดีๆที่จะหมุนเข้ามานะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับจากปัญหาจากอุปสรรคต่างๆเริ่มคลี่คลายจะมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงงานการรอคอยงานจะสมหวังรอคอยเงินมีโอกาสที่จะได้รับนะครับถึงจะยังไม่เยอะแต่ว่าการเงินก็จะเริ่มมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับความรักเริ่มดีขึ้นนะครับสิ่งที่รอคอยเกี่ยวกับโชคลาภวันนี้ยังไม่สดใสเท่าที่ควรนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มีการเริ่มต้นใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับผ่านพ้นอุปสรรคได้ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสี่ถ้วยนะครับจะมี บรรยากาศบางอย่างบางเรื่องชวนให้หงุดหงิดรำคาญใจนะครับไม่ว่าจะจากสิ่งรอบๆตัวจากคนบางคนนะครับสิ่งที่เราต้องการมันยังไม่ เป็นไปตามที่ต้องการเท่าไหร่นักนะครับก็ต้องอดทนใจเย็นๆรอจังหวะดีๆแล้วค่อยๆเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับที่สำคัญวันนี้อารมณ์จิตใจเป็นส่วนที่สำคัญนะครับหนักแน่นแล้วโอกาสต่างๆก็จะดีขึ้นครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองครับเป็น Star Star คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ผ่านพ้นอุปสรรคได้คลี่คลายปัญหาได้มีโอกาสใหม่ๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินเรื่องของความรักทิศทางแนวทางชีวิตจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นแปดเหรียญสถานะการเงินวันนี้ชาววันพฤหัสบดีนะครับเด่นมากนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำงานส่วนตัวอาชีพอิสระ งานที่ทำด้วยความรู้ความสามารถเฉพาะด้านเฉพาะบุคคลวันนี้มีจุดเปลี่ยนมีจุดแข็งที่เปลี่ยนเป็นเงินได้ดีมากๆนะครับโอกาสที่จะรับเงินจากส่วนนี้เต็มที่นะครับรับเงินจำนวนมากๆด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นหนึ่งไม้เท้าเป็นโอกาสการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคอะไรที่มีปัญหาจะสามารถจัดการได้ผ่านพ้นได้โชคลาภโอกาสสิ่งดีๆเริ่มที่จะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานการเงินความรักบรรยากาศต่างๆที่อาจจะมีปัญหาเริ่มคลี่คลายเริ่มก้าวไปสู่ความมั่นคงขึ้นการงานดีขึ้นเปลี่ยนแปลงการงานได้บางคนรอคอยงานก็จะสมหวังงานที่ เป็นงานพิเศษงานอิสระอาชีพอิสระอาชีพที่ทำด้วยความรู้ความสามารถเฉพาะบุคคลวันนี้เด่นมากนะครับมีรายรับมีรายได้มีการเงินจากจุดนี้ค่อนข้างที่จะเยอะรวมทั้งมีโอกาสใหม่ๆโชคลาภสิ่งดีๆเริ่มที่จะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้ การงานการเงินยังอยู่ในจุดที่สมบูรณ์มั่นคงนะครับแต่ว่าการติดต่อการสื่อสารใดๆก็ตามนะครับต้องระวังวันนี้อย่าใจร้อนนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสามดาบสามดาบคือความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจความไม่พอใจอารมณ์หงุดหงิดรำคาญใจประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ติดต่องานการพบปะกับผู้คนต้องระวังเรื่องอารมณ์อย่าใจร้อนนะครับเรื่องเอกสารสัญญาทั้งหลายทั้งปวงวันนี้ควรทำด้วยความระมัดระวังก็ดูแลดีๆเกี่ยวกับความถูกต้องนะครับป้องกันปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นมาที่นำไปสู่ความขัดแย้งด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองกันนะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับการงานการเงินดีนะครับวันนี้งานประสบความสำเร็จการงานการที่เราจะสร้างความมั่นคงเปิดกว้างขึ้นมานะครับรวมทั้งปัจจัยภายนอกบ้านที่ดินทรัพย์สินรายได้ต่างๆวันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับแต่ว่าเรื่องของความรักยังมีปัญหายังไม่ลงตัวครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสองดาบด้วยนะครับเป็นการติดต่อการสื่อสารที่รวดเร็วขึ้นพี่น้องชาววันศุกร์ยังโดดเด่นในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพผ่านสื่อผ่านออนไลน์ทั้งหลายทั้งปวงก็ดีเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องระวังเรื่องของข้อตกลงเรื่องของการทำสัญญานะครับตรวจสอบป้องกันข้อผิดพลาดด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับโอกาสของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นก็เริ่มเปิดกว้างขึ้นมานะครับโชคลาภบรรยากาศใหม่ๆเริ่มดีขึ้นครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของการติดต่อการสื่อสารค่อนข้างรวดเร็วขึ้นนะครับมีทั้งผลที่ดี ส่วนที่ควรระวังด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของข้อผิดพลาดความใจร้อนความประมาทหรือว่าอะไรที่มันจะส่งผลกระทบมีการทะเลาะมีความวิวาทมีความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันอยู่ด้วยก็ต้องระวังในส่วนนี้นะครับภาพรวมแล้วการงานดีการเงินดีทรัพย์สินรายได้ต่างๆดีเยี่ยมปัญหาที่อาจจะยังมีอยู่ในช่วงเวลานี้คือเรื่องของความรักการรอคอยเกี่ยวกับความรักนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับโอกาสส่วนที่จะดีก็คือโชคลาภบรรยากาศต่างๆเริ่มดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับพี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้มีดวงของการเปลี่ยนแปลงการเดินทางดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ แต่มีจุดที่ควรระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือพระสังฆราชนะครับวันนี้ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ มี โอกาสที่ท่านจะผ่านพ้นปัญหาเจออุปสรรคก็จะได้รับการแก้ไขมีผู้บอกแนวทางทิศทางชีวิตมีผู้ช่วยเหลือบางคนก็จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองอบรมศึกษาเรียนรู้ต่างๆก็จะเริ่มดีขึ้นพัฒนาตัวเองได้นะครับรวมทั้งการสร้างบุญสร้างกุศลด้วยในช่วงเวลานี้จะถือว่าเป็นจุดเด่นไม่น้อยสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็น ชาริออตนะครับเป็นดวงของนักรบนะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานด้วยนะครับบางคนเดินทางออกต่างจังหวัดบางคนเดินทางเพื่อศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมบางคนมีงานใหม่ๆเข้ามาบางคนมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานด้วยนี่เป็นโอกาสใหม่สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเจ็ดไม้เท้าเรื่องของการแข่งขันวันนี้ชาววันเสาร์ยังมี เรื่องของกฎเกณฑ์กติกาการคัดเลือกการทดสอบการสอบแข่งขันตรงนั้นตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของการงานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานอย่างไรก็ตามท่านจะผ่านอุปสรรคได้จะประสบผลสำเร็จในแง่ของการแข่งขันหรือว่าการคัดเลือกนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นเดทนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมีเรื่องที่ควรระวังเกี่ยวกับสุขภาพนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้ดวงของผู้ใหญ่อุปถัมภ์เรื่องของ เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของบุญกุศลเรื่องของการสร้างโอกาสพัฒนาตัวเองมีส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้ชาววันเสาร์ผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับบางคนเปลี่ยนแปลงงานบางคนเดินทางออกต่างจังหวัดบางคนมีการศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมเพื่อสร้างอนาคตให้ตัวเองนะครับ มีการแข่งขันมีกฎเกณฑ์มีกติกามีการคัดเลือกเพื่อที่จะสร้างความสำเร็จให้ตัวเองมีโอกาสที่ท่านจะได้รับความสมหวังนะครับประเด็นความรักวันนี้ยังไม่ลงตัวรวมทั้งมีเรื่องที่ควรระวังเกี่ยวกับสุขภาพนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆด้วยนะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆสำเร็จมั่นคงกันนะครับสวัสดีครับ